สวัสดีครับผมวันนี้ผมเราจะมาเล่น แข่งเกมเป่ากบกันนะครับผมกับเด็กชายข้าวปั้นนะครับผมตัวเก่งในประจำหมู่บ้านชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
คุณบอกชื่อไปแล้ว
บอกชื่อไปแล้วครับผมอ่าเราจะเริ่มเกมกันเลยนะครับผม อ่ามากติกาก็คือในวงรอบวงกลมนี้นะครับผม ให้อยู่ในรัศมีนี้สีเขียวคือของเด็กชายข้าวปั้นสีแดงของคุณพ่อนะครับผมการเป่ากบเราก็จะเป่ากันอย่างนี้นะครับผมเป่าอย่างนี้ อย่างนี้นะครับผมใครถ้าเกิดสมมติมันเกยอย่างนี้ ก็ถือว่า ชนะนะครับผมนี่ครับผมใครที่เกยเกยกันอย่างนี้นะครับผม ถือว่าชนะแต่ถ้าเกิดใครต่างคนต่างปลิวออกอย่างนี้นะครับผมถือว่า เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับผม เราจะมาเริ่มเกมเป่ากบกันได้เลยนะครับผม อ่าของคุณ
เอายาสีเหลือง
อ่านี่ยายานั้นเฉย
ผมก่อน ผมก่อน ก่อน ผมก่อน
อ่าเริ่มเลยครับของคุณข้าวปั้น อ่าโห
ผมเกือบ เฮ้ย
อ่าเริ่มใหม่ครับผมอ่า ใครชนะถือว่า โอ้
ผมมันสักไก่
อืมอ่ามา
ผม
อืม
โอ้โห โอ้ my god
เอาใหม่ครับผมเกมนี้ศึกชิง การชนะนี้น่าจะยากอยู่นะครับผม อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ต้องเปลี่ยนได้ เฮ้ย
เฮ้ยข้าวปั้นชนะครับผม อ่าข้าวปั้นได้หนึ่งคะแนนนะครับผม ยอดจริงๆอ่ามามา
ผมก่อน เฮ้ย
เอ้ย ข้าวปั้นชนะอีกแล้วครับผม ได้สองแต้มแล้วนะครับ ยอดเลย อ่าโทรศัพท์ดังนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาแข่งกันใหม่โทรศัพท์ดัง อ่าเรามาเริ่มกันใหม่นะครับผมพอดีโทรศัพท์ดังข้าวปั้นได้สองแต้มแล้วนะครับผม อ่ามา อืมไม่ อืม
โอ้
วิ
ไม่จะไกลเลยกันเถอะวง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับผม
ไม่จะไกลกว่าบ่อย
อ่าตาใครก่อนครับตาใครก่อน
เกือบ
อืม อืม
เกิดเกิดเกิด
อ่า เกยแล้วครับผมนี่นะครับผมนี่นะเกยแล้วนะครับดูดูดู
เอาคุณถึงนี่คุณยังไม่
เออยังไม่ต้องให้กลางเหรอ อ้าวผมชนะ
ตา เอาชนะหนึ่งตา
อ่า โอ้โห เป่าแรงมากเอาใหม่ฮะเอาใหม่ โอ้ยหลุดหลุดหลุดมาเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยมันล่วงไปไหนแล้ววะน่ะ อ่า
มันก็ไปไกลจัง
เฮ้ย ชนะแล้วครับผมนี่โอ้โหดูดูดูช็อตนี้
พ่อทำยังไม่ชนะเลย
โอ้โหชนะแล้วนะครับผม
พ่อทำยังไม่ชนะเลยอ่ะ
ก็น่านะดิโอ้โห อ่าตาครับป้านครับผมตาครับป้าน โอ้ยหลุดไกลเลย เซ็งเลยเซ็งเป็ดเลยครับเซ็งเป็ด นี่นิดเดียวมันกระโดดมันกระโดดอ่ะมามาตรงนี้ครับผมมาตรงนี้ฮะ
สลับร่างกัน เพราะ
อืมอ่ะมามา
โอ้
โอ้ออกไกลๆอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
การจะมาถึงวงด้วยนะ
อ่าฮะ นี่เกือบละ
ดันดัน โอเค
อืม เดี๋ยว
เดี๋ยวปังไม่ขึ้น
อ่า
โอ้โหไปไกล
เดี๋ยวตอนเย็นเล่นกับแม่จ่อมไหมครับอ่าจัดไป นี่โถ่เอ้ย
มันไปไกล
อืม เซ็งเลย
โอ้โห โอ้ my god
ไปไหนแล้ว ไม่เห็นยางป่ะ
ไม่เห็น
โอ้โหหายากเลยครับผมตอนนี้อ๋ออยู่นี่
จะเอาไม้ไป ย่า
เอาแล้วครับผมคราวนี้ศึกชิงแดงชิงเดือดนะครับ ใครชนะได้ได้ยางวงอันนี้ไปนะครับผมรุ่น Limited Edition นะครับผมสีเหลือง
มันก็เหมือนอย่างวง
หายากกันหายากมากนะครับผม
ไม่พอแล้วขยับเก้าอี้หน่อยแต่
มันมันมันก็เหมือนอันเดิมนะครับ
เหรอครับผมโอ้โห
เกือบ โอ้ยอีกแล้ว
ยากอยู่นะครับผมยากอยู่นะฮะ
แล้วก็ คุณเบาก่อน
ฮะ
คุณเบาก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่ อีกแล้ว นิดเดียว ตา ไปยังไป
แล้วติดกันแล้วครับผมติดกันแล้ว อีมันกระโดดโถ่เอ้ย
คุณข้ามอ่ะคุณเป่าให้ผมน่ะ คุณเป่าให้ผม
อืมคุณเป่า เดี๋ยวเกมต่อไปจะเล่นเตะบอลกันนะครับผมโดยใช้เหรียญทั้งหมด สามเหรียญ
มันก็เป่า
ไม่เป่าใช้ดีอย่างนี้เอา เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
คุณก่อน
เป็นลมแล้วเหรอพักก่อนไหม ตอนนี้นะครับผมนักแข่งคุณเด็กชายข้าวปั้นขอพักก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดี
อ้าวเดี๋ยวจะจบเลย
อ่าพักก่อนพักก่อนไง
ก่อนเดี๋ยวเพิ่งจบนะ
โอเค